สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป <laughs> นี่ผมกินข้าวโซกันกับพ่อใหญ่ กินข้าวคุยกับปลาแดกบอง ปลาแดกบองครับ พี่น้องนี่บนลืมข้าว ลืมข้าวหยังมาจี ลืมข้าวเอาอันนี้มากิน ลืมข้าวเอาอันแหนมเห็ดมากินพี่น้อง เห็ดสมเห็ดตากเห็ดพึ่งไว้ข้างนอกแล้วมือนึง บัดนี้พอยามมาแลงมาเอาเข้ามาข้างในตื่นเช้ามายายบลเอาไปใส่ตู้เย็นมันสมแม่นบ่ล่ะ มันสมหอมห่วยๆล่ะ ยายบลก็ใส่ตู้เย็นไว้ ลืมข้าวพี่น้อง ลืมเอามากิน แต่มันบ่สูดอกเพราะว่าเฮาใส่ตู้เย็น วันนี้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน ไปแล้ว โทรหา บอส บอสว่าบ่มีลูกค้า บ่มีปอกเก็ตไปยก กลับคืนมา เอารถมา บริษัทอันเคน ไปเช่าเคนกลับมา เช่าสีบ้านนี่ครับ พอดีแล้วกลับขึ้นมาอยู่บนแล้วบอก ได้บอกเรื่องอัน ยายบลเอาเงินเขาบ่ได้ ก็เลยบอกให้เราไป โทรไปแบงก์ โทรไปแบงก์ให้เขาอะ นั่นคืนเงินคืนให้ กักเงินเขาบัญชีคืนมาให้ เขาก็ให้เอา รหัส 10 ตัวของ Western Union ให้เขา เอาเงินคืนให้แต่ว่าบ้านเขาในภายในมื้อนี้หรอกเราเบิ่งถ้ามันเข้าเดี๋ยวอีกเขาก็สิมี SMS บอก ข้อความบอก เราเลยโอนให้ไหม แล้วเราโอนเข้าบัญชีเลยบัด พักมากินข้าวแล้ว บ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมง ยายบลก็ลงฮั้วลงสวนไปแล้วรอบหนึ่ง ที่แรกยายบลโทรไป ส่งข้อความไปบอกน้อง บอกน้องผู้เป็นครู ว่าให้โทรไปถามทางธนาคารให้แหน่ ว่าเฮา เฮ็ดจั่งใดในกรณี เอกสารมันเบิดอายุนี่ของ Western น่ะ เขาก็เลยว่า มันเป็นอิหยังที่ละเอียดอ่อนที่แบบว่าต้องตรวจสอบแบบนี้นะ เขาก็ย้านแบบว่า ข้อมูลรั่วไหลนู่นนี่นั่น เขาก็ ให้เบอร์มา ให้เบอร์น้องสาวมา เขาให้เบอร์น้องสาวมาว่าให้เจ้าของบัญชีติดต่อกับธนาคารเอง เขาจะได้แนะนำรายละเอียดนู่นนี่นั่น นี่น้องก็เลยหัวกระส่งข้อความมา ยายบลก็เลยว่า บ่เป็นหยังหรอก ให้พ่อใหญ่ลาวไปแก้ของลาวหรอก ให้ลาวดึงคืนเงินคืนแล้ว ปกติลาวก็โอนเข้าบัญชีนั่นล่ะพี่น้อง
Skeppet är
อยู่บ้านยังค่อยไปโอนเข้า Western Union บุ
Det är svårt att hitta rätt balans mellan de tunga kanonerna och skeppets stora form.
There is some skeptics that the king wants to build up his naval force as rapidly as possible so that it can be a useful tool in this war against his cousin, Sigmund
แซ่บเด้อ
Lithuanian.
ต้มเห็ด แหนมเห็ด แซ่บเด้อพี่น้อง
Skepp med många kanoner.
หอมกระเทียม
För i början av 1600-talet växte en ny taktik fram. Målet var
สองมื้อไว้หัวก็เห็นแดด
utan att utnyttja kanonerna.
วันแดดคราวเดียว
Så länge man ville äntra
แต่คราวเดียวยายบลได้ลงไปเก็บอันหมาก
skeppet hade högt
ราสเบอร์รี่
Men så småningom blev den av större vikt.
พี่น้อง เมื่อวานนี่ไปย่างหากอมันฝรั่งพ่อใหญ่ พองามันพอใบมันงาขึ้นแล้วเบิ่ง
Hur effektiv
มันฝรั่งหัวบางแง่โคโลเคเลอยู่
det ville
มันก็ไปซูนมันก็หลุดคุยลุยเคเลออกที่ละบัดนี้พี่น้องหัวใหญ่ๆขึ้นโค้นอากลากเลย
Av en kanon.
บ่ได้ไปซื้อแล้วบัดนี้
I really like to understand
ถามกับยายเจิมมา
ball
ยายเจิมแล้วก็ไปขุดเนาะ
in battle is
มันปีนี้ล่ะ
So if we're going to test how effective the cannon is against the ship,
มันถามเป็นหัวไปเจิม
how accurate
กำลังเป็นน่ะยายแต่ว่าหัวบ่ทันใหญ่ดอกหัวนี่น้อยอยู่ หัวก็เป็นดอก
we also how well a ship would stand up to
ก็เลยว่า
So let's
ถ้ามันเป็นดอกบานแล้วบอกมันยังค่อยเป็นหัวใหญ่แม่นครับ
together.
ของพ่อใหญ่บ้านนี่เป็นดอกอยู่ว่าซั่นคันมันบ่ทันเป็นดอกจะพาไปขุดว่าซั่นยายเจิมว่า ก็ซ้อมเบิ่งแต่ดอกมันติล่ะพี่น้อง
Testerna genomfördes
ซ้อมเบิ่งดอกมันมา
utanför
มันเป็นดอกไปมันสิบานบ่ คันมีดอกมีหยังแล้วก็สิได้ขุดจังซี่นะ
Tavlan står 30 meter från kanonen
มันบ่แม่น มันขึ้น
avstånd som skeppen.
หัวบักใหญ่หลุดคุยลุยคุยเลยออก นี่บนต้นมาเนี่ย บานมันเหนียวดีดี
The ball creates a shock wave in front of it
ปีกายพ่อใหญ่แล้วบ่ขุดเด้
falls big splinters on the inside. And those splinters expand from the point of impact in a cone at up to 27 degrees
หมูดอกสีแหล่ๆ ดอกแหล่ดอกขาวมันสิมีสองพัน พันดอกแหล่กับพันดอกขาว
The thicker the timber is, the more the risk is
เอาไว้จนว่ามันนั่น
because the thicker the timber generates greater.
ต้นมันตาย
If you were killed by being hit by
ตัดต้นมันออก
it became part of a legend.
จงให้มันติดเงาไว้
Quite rare. Most people
จงแตะเงามันไว้
killed or injured by splinters.
หัวมันก็อยู่ในขี้ดิน อยู่ในบล็อก
Räckvidden var 800
แล้วมันกินแล้วก็ไปโกยเอา
men träffsäkerheten dålig. Man sköt så sent som möjligt.
The primary function of artillery in Vasa's time was believed to be to soften up
ปีนี้เราไม่ได้ปลูกใส่บล็อกแล้วปลูกใส่แล้วยกคู่ปลูกเลย
Trying to do was to wound as many enemy men as you could and
ไปเอาอันเคนไปเซาเคนเขามา
So what you wanted to do was to create carnage.
เซาบริษัท เซาเคนมา ทา
You didn't really want to sink the ship.
เอาสีทาน้ำปั่นลมน้ำเสา
So ideally you'd like to wound as many soldiers and sailors
ก้านแดงๆอ่ะพี่น้อง
with as little damage to the ship as you could.
Vilken
นั่นเสามาทาอัน
Beroende på vilken typ av skada man ville orsaka.
หลังคา เสาเขามามือหนึ่ง
There were
จ่ายเขาเป็น
ammunition you could use against
มือเป็นชั่วโมง
normal cannonball with
8,000
and that was designed to tear
มันนี่มือนี้ว่าเจ้าของไม่ได้ขับรถก็เลย
long distance to slow
แต่มันแดดเอามาตัวบัด
reduce its ability to maneuver. Someone had the bright idea that the That would be effective. You could make it even better by taking that cannonball and
เปิด ทีวีนอนเบิ่ง
making two halves
กินข้าวแล้วพัก
with a spike in each half and a pivot in the middle
จะข้าวก่อน
so that in action it would open in the air like a pair of scissors.
ย่างไปเปิด ทีวีเบิ่ง
At close range, you could load something called chain shot, which is two half cannonballs fastened together by a length of chain, and that would open up in the air
เฮ็ดหกเจ็ด ห่อ
shrouded by a flying guillotine. And that would cut down rigging, cut down men.
ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องดอกบานๆ มัน
At close range, if you were interested in
เอามาต้มแล้วก็มาจีกๆ
really destroying the will of the crew, you loaded something that we called
FC บ้าน
and that's a wooden canister
อยากเห็นยายเฮ็ดอัน
big, full of mustard,
ต้มเห็ดให้เบิ่งแหนมเห็ดให้เบิ่งนะลืมถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้น
24-pounder cannon into a gigantic shotgun.
ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ห่อเอาเลย
Att man lockades av att kanoner kanoner
ห่อแล้วก็พันๆแล้วก็วางบับวางบับใส่กระปุกโลด
som byggdes efter Vasa
นะ คราวเดียว
konstruerades just för kanonstrider och behövde skeppen inte längre ha akterkaskad.
แซ่บอยู่ต้มห่วยๆ
Men Vasa byggdes i ett övergångsskede.
เอาบักพริกมาหักกับนอกผู้มัก
Så förutsägelse.
บักพริกสดอยู่ใน
De ville ha fler kanoner
สวนก็มี
akter.
ที่บ่หนึ่งกินบ่ได้พี่น้อง กิน
The desire to
เผ็ดๆบ่ได้แสบท้อง
created design challenges for the builders of ships
ปลาแดกบอง
in how to accommodate all of this weight high up in the ship
ปลาแดกบองก็บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแห้งเด้ล่ะ
and still make it possible to sail the ship safely.
พอกินได้
Kan Vasas förlisning ha berott på ett konstruktionsfel eller ett handhavandefel? När förhören har pågått i flera timmar tror rannsakanskommissionen att de hittat skyldige, skepparen Göran.
แซ่บ ปลูกปลาแดก ปลูกปลาแดกบอง ไม่ ต้องกลัวว่าจะ
Men Göran Mattsson berättar att kaptenen hade låtit demonstrera hur instabilt
อดตาย ไม่รู้น่าจะหนึ่งปลาอยู่
30 män
หนึ่งปลาจำกับปลาแดกบองกับข้าวเหนียว
vända,
ที่แซ่ บ
men efter några vändor fick de sluta. Jag kantrade nästan. Göran Mattsson Armén berättar för kommissionen.
แครอทก็มักกินพี่น้องไม่บ่มักกินแครอทดิบ
Till dem att sluta. Jag hörde honom säga,
หวานดีหวานหวานมันมัน
släp ändå vore hemma.
Claes Penning var en av flottans mäktigaste män och hade alltså kungens öra.
เกลี้ยงถ้วยแล้ววะ
Varför sa han inget? I förhörsprotokollet finns ett annat avgörande citat. Från en viss Peter Rejäl om Karolina varvsarbete.
Jäger says, That the ship is not wide enough and that the steel
หวานไปกับพ่อใหญ่ฝนตก
bear the weight above the water.
And basically
ฝนตกแห้งแห้งหวาน
you have today,
ไปพ้อ
not enough within the water to carry the
คน ไทย
Många visste, ändå larmade ingen.
เรามาอยู่นี่
Göran Mattsson
ได้7 ปีแล้วฮะ
stabilisera skeppet genom valhästen.
ไม่ได้ถามเราว่า
Here is where
เลิกกับสามีผัวเราฮื้อผัวเราตาย
master
เพราะว่าเราอยู่ผู้เดียว
the ship sank because you didn't
ไปทำความสะอาด
And he answered
อยู่ศูนย์ราชการอีหยังเนาะ บ่แม่
you put one
นตำบลเดียวกันกับพ่อใหญ่เด้ อยู่เลยไปทางพู้น
that in more ballast, but gun ports would have been too close to the water.
เราเห็นยายบนนั่งอยู่ข้างหน้ารถเราก็เลยถามพ่อใหญ่
Gjorde kaptenen
ว่าแฟนอยู่เป็นนั่นผู้หญิงไทยบ่
As Vasa left
เพราะว่าแถวนี้ฟิลิปปินส์มันหลายเลยพี่น้อง
expedition, which meant that all the
บางคนเราเห็นหัวดำๆผิวเอเชียน บางคนไทยบ่แม่นเด้
part of the
ฟิลิปปินส์
getting ready for sea would have been to fill
แกก็เลยถามพ่อใหญ่ก็ว่าแม่น
They hadn't gotten to that point
เป็นคนไทย
when that gust of
แกก็เลยฉันอยากถามข่าว
But it was the captain
แกก็เลยย่างมาหาข้างรถ
once the ship started to heel, was to try to close the gun ports so that the ship
ก็เลยถามกันว่าอยู่เมืองไทยเจ้าอยู่จังหวัดใดอยู่โคราช
När vattnet började trappa in
เอ้าข้อยก็โคราชตัวก็เลยว่า
att äta upp skeppet hade kanonportarna varit
เจ้าอยู่อำเภอหยังอยู่อำเภอหนองบุญมาก
men det hade aldrig
ข้อยก็อยู่ชุมพวงนั่นเมืองยางชุมพวง ก็ไทยเมืองยางชุมพวง โอ้รู้จักอยู่ คุยกันคราวหนึ่งฝนบึ้ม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 มาบัดพ่อใหญ่ก็ไปเอาของเอาปอกเก็ตขึ้นลงให้เขาไว้ให้เขา
En ensam skyldig person. De som konstruerade skeppet, de som byggde det.
ยายสิไปเรียนต่ออีกเรียนภาษา sweden นี่
Amiralen Flemming som
เรียนให้เก่งๆแล้วก็สิได้เฮ็ดงานแบบสำบายใจแล้วว่า
större ansvar.
เราไปทำความสะอาด
Ansvar för kungen själv, som uppenbarligen levererade i en kultur där ingen av hans undersåtar vågade
เจ้าบ่ได้มาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานบ่ว่าบ่ก็เลยว่า
Det finns inga belägg
ข้อยมาพักผ่อนมาหาพ่อใหญ่
ordning mellan experterna kring bygget av Vasa.
มาหลายรอบแล้วล่ะข้อยบ่ได้เฮ็ดงานดอกข้อยบ่ได้เรียนข้อยอายุหลายแล้วก็เลยว่า
There's a lot of literature in the business world, especially, that uses Vasa as a
พ่อใหญ่ถามมาเด้ปีหน้าสิอยู่จักเดือนสิเอาจักปีแล้วว่าโอ้ยยายบลจักสิว่าจั่งใด
Vasa syndrome.
When Under många år efter förlisningen görs
มันเหนียวจริงๆพี่น้อง
Vasas försök. Sen händer ingenting med Vasa på över
ยายบลต้มใส่เกลือหน่อยนึง
Skeppet vilade någonstans
ถ้าเราจะกินหวานเราก็
minnet av den olycksaliga dagen.
ต้มน้ำตาลกะทิโหดก็ได้เด้เนาะพี่น้องแซ่บไปกายยายบลเฮ็ดเรื่อยอยู่เด้
På 1800-talet gjordes vattnet till vraket utan att man visste vilket vrak det var.
เฮ็ดหวานนั่น เฮ็ดอัน กะทิ
Ingen letade
บ่คืออยาก
efter Vasa.
บ่ว่ามื้อนั้นกินลอดช่องสิงคโปร์แล้วเลยบ่คืออยากอีกหัวก็กินเนาะ
1956
แซ่บ
sig Anders Franzén
จำได้พี่น้อง
ingenjör
ขอบคุณหลายๆเด้อ
Han får hjälp av den erfarne
ปัญหาเรื่องโอนเงินก็เรียบแล้วล่ะพ่อใหญ่ก็แก้ช่วยแล้วเราก็โอนให้ใหม่แล้ว